ในปี 2016 นักวิจัย2คนกำลังเดินอยู่ในป่าของรัฐ Arunachal Pradesh ในอินเดีย พวกเขาบังเอิญเจองูที่สวยงามที่พรางตัวอยู่ท่ามกลางใบไม้ ชายท้องถิ่นคนหนึ่งชี้ไปที่งูตัวนี้ และพวกเขาก็รู้ทันทีว่ามันไม่ใช่งูพิษธรรมดาทั่วไป ด้วยปากที่แหลมผิดปกติ คล้ายกับงูพิษ Hamm's snow viper และท้องสีส้มที่ประหลาด งูตัวนี้ทำให้นักวิจัยเกิดความสงสัย เมื่อกลับมาถึงค่าย พวกเขาดูรูปมันอย่างใกล้ชิด แล้วรู้ว่าพวกเขาได้พบสิ่งที่พิเศษ การทดสอบ DNA ที่สถาบันวิทยาศาสตร์อินเดียได้ยืนยันแล้ว พวกเขาพบสปีชีส์ใหม่ ซึ่งปัจจุบันรู้จักในชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Trimeresurus arunachalensis แต่ลักษณะพิเศษของงูชนิดนี้ไม่ได้มีแค่นั้น อวัยวะสืบพันธุ์แบบคู่ของมันไม่เหมือนของงูพิษชนิดอื่น และลวดลายเกล็ดของมันก็ไม่เหมือนใคร แม้ญาติที่ใกล้ชิดที่สุดของงูชนิดนี้จะมีเกล็ดประมาณ 20 แถวรอบกลางลำตัว แต่งูลึกลับนี้มีเพียง 17 แถวเท่านั้น สปีชีส์ต่อไปเป็นตุ๊กแกที่ทำลายสถิติโลก และเป็นที่รู้จักในฐานะตุ๊กแกตัวใหญ่ที่สุดที่เคยพบ โดยมีความยาวประมาณ 60 เซนติเมตร และหนาเท่าข้อมือของมนุษย์ ตุ๊กแกยักษ์เดลกรูตัวเดียวที่พบในปัจจุบันอยู่ในฝรั่งเศส แต่แหล่งกำเนิดที่แน่ชัดของมันยังคงเป็นปริศนาอยู่ ในตอนแรกคนคิดว่ามันอาจมาจากนิวซีแลนด์ เพราะตำนานท้องถิ่นบางเรื่องกล่าวถึงตุ๊กแกยักษ์ลึกลับที่อาศัยอยู่ในป่า แม้ทฤษฎีนี้จะน่าสนใจมาก แต่การศึกษา DNA ล่าสุดบางส่วนชี้ให้เห็นว่า สัตว์หากินเวลากลางคืนชนิดนี้น่าจะมาจากนิวคาลิโดเนีย แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครยืนยันได้ 100% โดยทั่วไปแล้ว ฉลามกรีนแลนด์นั้นตัวใหญ่ เคลื่อนไหวช้า มักจะอยู่ในทะเลลึกที่เย็น ฉลามชนิดนี้มักจะตัวใหญ่และมีหัวแบนกว้าง ช่วยให้มันกลมกลืนไปกับทะเลที่มืดมิดได้ แต่ในปี 2017 ฉลามชนิดนี้ถูกจับได้ที่ท่าเรือประมง และนำมาอยู่ในตลาดปลาในไต้หวัน และมันดูไม่เหมือนสัตว์สายพันธุ์เดียวกันเลย อย่างแรก ฉลามขนาด 1.3 เมตรนี้มีตาที่เล็กกว่า และครีบหลังอันเล็กมาก เมื่อเทียบกับฉลามสายพันธุ์เดียวกัน มันยังมีฟันที่กรามบนมากกว่า และที่กรามล่างน้อยกว่า แต่ที่น่าประหลาดใจที่สุดคือ ฉลามตัวนี้เป็นเพศเมียที่กำลังตั้งท้อง และมีตัวอ่อนอยู่ถึง 33 ตัว นั่นหมายความว่าน่าจะมีฉลามสายพันธุ์นี้ซ่อนตัวอยู่ในมหาสมุทรลึกมากกว่านี้ เราแค่ยังไม่พบพวกมันเท่านั้นเอง พบฉลามกระเป๋า มันตัวเล็กมาก โดยมีความยาวเพียง 14 เซนติเมตร ในขณะที่ฉลามน้ำลึกส่วนใหญ่มีความยาวประมาณ 2 เมตร แต่อย่าดูถูกขนาดที่เล็กของมัน เพราะฉลามชนิดนี้ถือเป็นสุดยอดความลับอย่างหนึ่งของมหาสมุทร ฉลามตัวเล็กนี้ถูกค้นพบเมื่อปี 1979 ในน้ำลึกของประเทศชิลี มันมีลักษณะคล้ายอุปกรณ์ของสายลับที่มีช่องลับอยู่ใกล้ๆครีบหน้า ช่องเหล่านี้มีขนาดใหญ่ โดยมีขนาดถึง 4% ของความยาวลำตัว และเชื่อกันว่ามันเรืองแสงหรือหลั่งสารฟีโรโมนได้ ฉลามชนิดนี้อาจเรืองแสงเพื่อหลอกล่อผู้ล่า หรือล่อเหยื่อในความมืดมิดลึกๆ และที่ผมพูดว่าลึก ผมหมายถึงลึกจริงๆ เชื่อกันว่ามันอยู่ใต้น้ำลึกกว่า 3,000 เมตร ซึ่งสูงเท่าตึก Empire State 7 ตึกที่วางซ้อนกัน แต่อยู่ในมหาสมุทร นอกจากการค้นพบครั้งแรกในชิลีแล้ว ยังมีการค้นพบฉลามชนิดนี้อีกครั้งในปี 2010 ในอ่าวเม็กซิโก แต่มันก็ไม่ปรากฏตัวอีกเลย ฉลามกระเป๋าไม่ใช่สัตว์เรืองแสงชนิดเดียวที่เราจะพูดถึงในวันนี้ แมลงสาบตัวยาว 1 นิ้วนี้ ในทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าลูชีฮอเมติกาลูเค จริงๆ แล้วถูกจับได้ครั้งแรกในปี 1939 แต่เพิ่งจะเป็นที่รู้จักในอีกไม่กี่ทศวรรษต่อมา ในปี 2012 สิ่งที่ทำให้แมลงสาบตัวนี้มีความน่าสนใจก็คือ มันใช้การเรืองแสงได้ ซึ่งหมายความว่ามันมีจุดที่สามารถเรืองแสงในที่มืดได้ ต่างจากหิ่งห้อยที่ส่วนใหญ่ใช้แสงในการหาคู่ แมลงสาบนี้ใช้แสงเลียนแบบแมลงปีกแข็งที่มีพิษ และขู่ผู้ล่าให้หนีไป น่าเสียดายที่ภูมิภาคในเอกวาดอร์ที่พบหิ่งห้อยชนิดนี้ ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการระเบิดของภูเขาไฟ ทำให้กังวลว่าสิ่งมหัศจรรย์ที่เปล่งแสงได้นี้อาจเป็นการค้นพบเพียงครั้งเดียว เรายังอยู่กันที่สัตว์ตัวเล็กๆ มาทำความรู้จักฮิปโปแคมปัสมิโนทอร์หรือที่รู้จักกันในชื่อม้าน้ำบูเน็ก ม้าน้ำตัวเล็กตัวนี้โดดเด่นด้วยคอที่กว้าง หัวที่ใหญ่ และลำตัวเล็ก ซึ่งเป็นสาเหตุที่มันได้รับฉายาว่ามิโนทอร์ ตัวอย่างที่พบอยู่ที่นอกชายฝั่งอีเดน ออสเตรเลียเท่านั้น และยังไม่เคยเห็นมันมีชีวิตอยู่ในที่อยู่ตามธรรมชาติของมันเลย เราจึงไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของมันมากนัก การศึกษาบางกรณีระบุว่ามันอาศัยอยู่ใต้น้ำลึกราวๆ 100 เมตร ซึ่งเทียบเท่ากับความสูงของตึก 30 ชั้น เชื่อกันว่าม้าน้ำลึกลับตัวนี้ชอบพันหางที่ใช้จับสิ่งของไว้รอบปะการัง และอาจซ่อนตัวอยู่ในทรายด้วย สีเหลืองอมส้มน่าจะช่วยให้มันกลมกลืนไปกับแนวปะการัง ดังนั้นการมองหาสัตว์ที่น่าสนใจตัวนี้ในมหาสมุทรก็เหมือนกับการพยายามงมเข็มในมหาสมุทรนั่นเอง สัตว์ตัวต่อไปในลิสต์ของเราคือแมวนาริโย ในปี 1989 มีการค้นพบแมวที่มีจุดลึกลับตัวนี้เพียงตัวเดียว บนภูเขาไฟกาเลรัสทางตอนใต้ของโคลัมเบีย แมวตัวนี้มีหางสั้นที่มีวงแหวนสีดำ7วง และปลายหางสีดำ ขนของมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยมีสีออกแดงมากกว่าขนของญาติๆของมัน นักวิจัยรู้ว่ามันไม่ใช่สัตว์ธรรมดา จึงตัดสินใจไปที่พิพิธภัณฑ์หลายแห่งทั่วละตินอเมริกา เพื่อค้นหาแมวสายพันธุ์เดียวกัน แต่ก็ไม่พบอะไรเลย จากนั้นการวิเคราะห์ DNA ก็ยืนยันว่ามันไม่เหมือนแมวสายพันธุ์อื่นที่รู้จัก เนื่องจากมันแยกสายพันธุ์มาจากญาติที่ใกล้ชิดที่สุดเมื่อประมาณ 1.9 ล้านปีก่อน นกโบโกตาซันแองเจิลเป็นนกฮัมมิงเบิร์ดที่มีสีม่วงสวยงามและขนปีกสีดำ รวมถึงคางและหน้าผากสีเขียวสดใส เป็นเวลาหลายปีแล้ว ที่เรารู้จักเพียงตัวอย่างเดียวที่ซื้อมาจากโบโกตา ประเทศโคลัมเบียเมื่อปี 1909 และนั่นคือข้อมูลทั้งหมด ไม่มีใครรู้ข้อมูลเกี่ยวกับนกที่สวยงามและลึกลับตัวนี้มากนัก แต่ในปี 2017 มันก็เปลี่ยนไป เมื่อการศึกษาได้วิเคราะห์ DNA ของมันอีกครั้ง ผลการศึกษาชี้ให้เห็นว่านกโบโกตาซันแองเจิลอาจไม่ใช่สายพันธุ์ที่แยกออกมาอย่างสิ้นเชิง ดูเหมือนมันจะเป็นลูกผสม ซึ่งหมายความว่ามันเป็นลูกผสมของนกฮัมมิงเบิร์ดจาก2สายพันธุ์ และมีแนวโน้มว่าแม่ของมันคือนกฮัมมิงเบิร์ด long tail ซึ่งเป็นนกฮัมมิงเบิร์ดที่สวยงาม ที่ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในเทือกเขาแอนดิสในอเมริกาใต้ นกพิราบจุดเขียว หรือที่รู้จักกันในชื่อนกพิราบลิเวอร์พูลเป็นเหมือนยูนิคอร์นในโลกของนก มันได้รับการระบุครั้งแรกในปี 1783 โดยแพทย์ชาวอังกฤษชื่อจอห์นเลธาม ซึ่งเห็นมันเพียงครั้งเดียว และไม่เคยเห็นอีกเลย นับตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครสงสัยเลยว่ามันเป็นนกพิราบ และนักวิจัยหลายคนก็เชื่อว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่แตกต่าง แต่การศึกษา DNA เมื่อเร็วๆนี้เผยให้เห็นว่านกชนิดนี้อาจมีความใกล้ชิดกับนกโดโดที่โด่งดัง คุณรู้จักใช่ไหม นกตัวอ้วนที่บินไม่ได้จากมอริเชียสที่ดูเหมือนนกพิราบยักษ์และมีจะงอยปากประหลาดประหลาด อย่างไรก็ตาม นกพิราบลิเวอร์พูลมีความยาวประมาณ 33 เซนติเมตร และมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยขนที่มีจุดสีเหลือง ต่างจากนกพิราบนิโคบาร์ญาติที่ชอบอยู่บนพื้นของมัน นกพิราบจุดเขียวชอบอยู่บนต้นไม้ และหาผลไม้ตามกิ่งไม้กิน ปัจจุบัน ถ้าคุณอยากดูนกหายากชนิดนี้ คุณต้องไปที่ World Museum ในเมืองลิเวอร์พูลซึ่งเป็นที่เก็บรักษาตัวอย่างที่มีอยู่เพียงตัวเดียว ในขณะที่คุณอยู่ในอังกฤษ อย่าลืมแวะที่ลอนดอนและชมพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ ที่นั่นคุณจะพบกับค้างคาวแม่ไก่เพียงตัวเดียว ที่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าเทอโรปัสบรูเนียส ค้างคาวแม่ไก่เป็นค้างคาวที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกชนิดหนึ่ง โดยลำตัวมีความยาวประมาณ 40 เซนติเมตรโดยไม่รวมปีก แต่ค้างคาวชนิดพิเศษนี้ซึ่งพบเมื่อปี 1874 ที่เกาะเพอร์ซี่นั้น มีลักษณะเหมือนค้างคาวสายพันธุ์เล็กมากกว่า โดยมีความยาวจากหัวจรดเท้าอยู่ที่ 21 เซนติเมตร ดังนั้นแม้จะไม่มีใครเจอค้างคาวชนิดนี้ในป่ามาระยะหนึ่งแล้ว แต่ผมก็ไม่กังวลมากเท่าไหร่ถ้าคุณบังเอิญได้เจอมัน